อ่ะวันนี้ผมอยู่ที่ ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีพาทุกท่านมาชมแปลงสวยๆในเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานนี่แปลงนี้ผมโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วนะแปลงนี้โอนกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อยมีเจ้าของแล้วนะครับก่อนหน้านี้เป็นที่ดินเปล่าๆพัฒนาโดยเจ้าของใหม่นะครับนี่ครับ ท่านเจ้าของพัฒนานะครับ ปลูกที่ดินแปลงนี้หกร้อยตารางวาให้สวยงามขนาดนี้โอ้โหพร้อมบ้านทรงไทยนะครับนู่นเลยบ้านทรงไทย นี่บ้านทรงไทยนะครับหนึ่งหลัง นี่ครับสวยมาก อ่าแล้วก็มีต้นไม้ล้อมรอบนะครับสวยมากๆเลยแล้วก็ยังมีนะครับแปลงผักสวนครัวนะครับนี่ผักชีต้นหอมนะครับคะน้าใบมะกรูดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ครับนี่ครับใครสนใจที่ดินสวยๆเริ่มต้นหนึ่งไร่นะครับติดต่อได้ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก หก เจ็ดมีทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ